สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสานหัวใจกันนะคะ จะสานด้วยกระดาษ หรือว่าสานด้วยผ้าก็ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้ขนาดความกว้าง 5 นิ้ว ความสูง 4 นิ้วครึ่ง วัสดุที่ต้องเตรียมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่กระดาษสัก1แผ่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดิฉันจะใช้ผ้านะคะ ซึ่งจะมีด้านหน้า สีขาวสีดำ จะสลับด้านกันค่ะ ให้ตัดความยาว 9 นิ้วนะคะ ความกว้าง 5 นิ้ว แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ เมื่อแบ่งครึ่งได้แล้วนะคะ ให้ตัดเลยค่ะ ก็จะได้เป็นสีดำกับสีขาวนะคะ แล้วก็ให้พับทบแบบนี้นะคะ สีขาวก็พับทบ แล้วก็ในส่วนของสันทบ ให้หันเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้นไป 3 นิ้วค่ะ ซึ่งจะตัดไปที่เส้น 3 นิ้วนะคะ ตัดเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้ 1 2 3 4 สีดำก็เหมือนกันค่ะ ตัดทางฝั่งสีขาวดีกว่านะคะ จะได้เห็นเส้นชัด เดี๋ยวค่อยพลิกด้านเอา แล้วก็วัดขึ้นไป 3 นิ้ว แล้วก็ตัดไปที่จุด 3 นิ้วค่ะ ในส่วนบนนะคะ ก็วางทาบกันนะคะ ซึ่งจะตัดโค้งค่ะ จากจุดที่กำหนดไว้นะคะ ที่วัดขึ้นไป 3 นิ้ว ให้โค้งนะคะ แบ่งครึ่งก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ออกมาเท่ากัน แล้วก็ตัดโค้งๆนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีดำก็คลี่ออกมานะคะ ชิ้นหนึ่ง ใช้เข็มหมุดติดไว้นิดหนึ่งนะคะ จะได้แน่น ส่วนสีขาว ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ส่วนสีขาวก็จะได้ลักษณะนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สานกันเลยนะคะ ไฟไปก็ไฟมาค่ะ แถวที่1แล้วก็ในส่วนของสีดำก็ไฟไปก็ไฟมาก็คือไม่ชิดๆกันค่ะผ้ามันค่อนข้างจะนิ่มไปนิดหนึ่ง ถ้าทำกับกระดาษจะง่ายกว่าค่ะที่สำคัญเวลาตัดช่องต้องตัดให้เท่าๆกันนะคะ ซึ่งก็จะได้รูปหัวใจที่ประสานกันนะคะ ขาวดำ ถ้าทำจากกระดาษก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝึกกัน ก็ทำได้ไม่ยากค่ะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ก็เพลิดเพลินดีค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่อง DIY ตามใจชอบ สวัสดีค่ะ